ในคลิปที่แล้วผมขอติดเรื่องที่ว่าแรนนี่นั้นมีวิญญาณอีกดวงเหมือนกับมาริกากับลาดากอน ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันครับ
Greetings, traveler from beyond the fog. I am Melina.
ใน Game Elden Ring นั้นตัวละครหรือ NPC ที่มีข้อมูลของเธอน้อยที่สุดใน Game ก็น่าจะเป็น melina ซึ่งเอาจริงๆผมก็ได้คิดทฤษฎีมากมายเกี่ยวกับตัวเธอเหมือนกัน และเมื่อผมไปเห็นคลิปนี้ รวมกับข้อมูลหลายๆแหล่งที่ผมได้มา มันก็ดูเหมือนว่าทฤษฎีในคลิปนี้นั้นจะดูมีน้ำหนักที่สุด ก่อนอื่นต้องบอกว่าหลักฐานทั้งหมดในคลิปนั้น 80% ผมเห็นด้วย และในส่วนที่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยนั้น ผมจะไม่ใส่มาในคลิปนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ต้นทางเอาไว้ให้ เพื่อใครสนใจอยากจะไปดูคลิปต้นทางเอาล่ะ เรามาดูเบาะแสกันหน่อยดีกว่า ว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับทฤษฎีนี้ อย่างแรกเลยคือทั้งแรนนี่และ melina นั้นมีดวงตาข้างเดียวเหมือนกัน ซึ่งแรนนี่นั้นมีดวงตาข้างซ้าย ส่วน melina นั้นมีดวงตาข้างขวา ในคำอธิบายชุดแม่มดสีหิมะได้อธิบายไว้ว่าร่างตุ๊กตาของแรนนี่นั้นนำต้นแบบมาจากเลนน่าอาจารย์ของเธอ เพราะฉะนั้นใบหน้าวิญญาณของเธอนั้นน่าจะคือใบหน้าที่แท้จริงของแรนนี่ และเมื่อเราเอาหน้าของ melina มาซ้อนทับกับใบหน้าของเธอ ก็จะเห็นว่ามันซ้อนทับกันได้อย่างพอดี และเมื่อปรับภาพให้เห็นสัญลักษณ์ใต้ตาของทั้งคู่แล้ว เราก็จะเห็นว่าสัญลักษณ์ของทั้งคู่นั้นต่อกันได้อย่างพอดิบพอดี อันนี้ทางคลิปต้นทางเขาพูดมาอย่างนั้นนะครับ แต่ผมก็ดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์อะไร นอกจากนี้ยังมีเรื่องของทอเรนหมาของเราที่เมลิน่ามอบให้ ซึ่งใน Game มีเพียง2คนเท่านั้นที่รู้ถึงการมีอยู่ของมัน และก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากแรนนี่และเมลิน่านอกจากนี้ผมยังมีเบาะแสเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย แต่ก็อาจจะไม่หนักแน่นเท่ากับของในคลิป แต่ผมว่ามันก็น่าสนใจดีเหมือนกัน หลายคนคงจะรู้แล้วว่า melina นั้นใช้มีดเป็นอาวุธ โดยท่าทางการเคลื่อนไหวของเธอนั้นก็ดูเหมือนกับเหล่านักฆ่าดาบทมิฬไม่มีผิด และยังจำตอนที่แรนนี่บุกไปสังหารทวีองคุลีได้หรือเปล่าครับ อาวุธสังหารที่แรนนี่ใช้ในตอนนั้นก็คือมีดพิฆาตองคุลีที่เราเป็นคนมอบให้แรนนี่เอง ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า แต่ก็น่าจะพออนุมานได้ว่าทั้งคู่นั้นใช้อาวุธประเภทเดียวกัน ซึ่งจากหลักฐานทั้งหมดก็ดูเหมือนว่าจะหนาแน่นพอที่จะบอกว่าทั้งคู่นั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกัน มากที่สุดคือคนคนเดียวกัน อย่างน้อยที่สุดก็คือพี่น้องกัน ซึ่งต้นกำเนิดของแรนนี่นั้นค่อนข้างจะยุ่งเหยิงและชวนมึนงงอยู่สักหน่อย เพราะเธอนั้นบอกกับเราเองว่าเธอนั้นคือมนุษย์เทพที่ถือกำเนิดขึ้นจากเทพองค์เดียว ซึ่งนั่นทำให้ผมคิดว่าต้นกำเนิดของเธอนั้นเป็นไปได้อยู่2กรณี อย่างแรกก็คือเธอนั้นเป็นลูกของลาดากอนกับมาริกา ที่ต้องนำออกมาเลี้ยงภายนอกนครหลวงเรเดลด้วยเหตุผลบางอย่าง อย่างที่2ก็คือเธอคือลูกของลาดากอนกับเลนนาร่าที่ไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นด้วยวิธีปกติ ส่วนจะเป็นวิธีไหนนั้นผมก็ไม่ทราบ และถ้าถามผมผมคิดว่ากรณีที่เธอเป็นลูกของลาดากอนกับเลนนาร่านั้นเป็นไปได้มากที่สุด เพราะทั้ง melina กับแรนนี่นั้นมีทั้งพลังบัญญัติของลาดากอน และพลังเวทของหินจรัสดวงดาวของเลนนาร่า ซึ่งนั่นก็ทำให้ผมเชื่อว่าแรนนี่นั้นเป็นลูกของทั้งคู่ที่เกิดจากวิธีการบางอย่าง ในตอนจบแบบราชาเพลิงคลั่งนั้น melina ที่ปรากฏตัวในตอนท้ายก็น่าจะเป็นแรนนี่กับเธอที่กลับมารวมร่างกันเพื่อดับเพลิงคลั่งที่แผดเผาไปทั่วดินแดนมัชชิมา
Lord of Frenzied Flame.
I will seek you as far as you may travel. To deliver you what is yours. Destined death.
สังเกตได้ที่ตาข้างซ้ายของเธอที่เป็นสีม่วงนั้น ก็น่าจะเป็นการรวมกันระหว่างดวงตาสีฟ้าของแรนนี่กับดวงตาสีเหลืองอำพันของเมลิน่าคือคลิปต้นทางเขาคาดเดาเอาไว้ว่าพลังของบัญญัติทองกับพลังของเวทหินจรัสดวงดาวเมื่อมันมารวมกันแล้วพลังอำนาจของมันนั้นจะสูงถึงขั้นที่สามารถดับเพลิงคลั่งได้เลยแต่ผมคิดว่าข้อมูลตรงนี้มันขาดจุดอ้างอิงไปสักหน่อยซึ่งถ้าตรงนี้มันเป็นการรวมร่างของแรนนี่กับเมลิน่าจริงแล้วก็ความแข็งแกร่งของพวกเธอทั้งคู่นั้นก็น่าจะอยู่ระดับมาริกากับลาดากอนตอนสภาพร่างสมบูรณ์เลยทีเดียวไม่งั้นเธอคงไม่มั่นใจพอที่จะมาไล่ฆ่าเราที่เผาทั้งโลกจนเหลือแต่ขี้เถ้าแบบนี้แน่นอนแถมอีกนิดนึงซึ่งตรงนี้ผมก็คิดว่ามันค่อนข้างที่จะน่าสนใจผมไปเห็นโพสต์หนึ่งใน Reddit ที่พูดคุยกันเรื่องทฤษฎีนี้และเจ้าของโพสต์เขาก็ได้สงสัยว่าถ้าเราทำตามขั้นตอนดังนี้เนื้อเรื่องหรือฉากจบมันจะมีอะไรแตกต่างจากเดิมหรือเปล่าซึ่งขั้นตอนที่ว่าก็มีดังต่อไปนี้ 1 คือจบ quest แรนนี่ 2 คือได้รับเพลิงคลั่งจากไตรองคุลีเพื่อที่เมลิน่าจะได้ไม่ต้องตายตอนเผาพฤกษาทอง 3 คือจบ quest มิลิเซนเพื่อได้รับเข็มทองของมิเคล่าและใช้มันรักษาอาการเพลิงคลั่ง 4 คือปราบเอลเดนบีสและเข้าสู่ฉากจบซึ่งจุดประสงค์ทั้งหมดของขั้นตอนนี้ก็น่าจะเป็นการรอดูว่าหากเมลิน่ารอดและเราไปถึงฉากจบแบบยุคสมัยแห่งดวงดาวนั้นมันจะเป็นยังไงแต่ส่วนตัวผมนั้นผมยังไม่ได้ลองนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมีคนลองไปแล้วล่ะซึ่งถ้าใครได้ลองแล้วก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่ามันมีอะไรต่างจากเดิมหรือเปล่า
Well then, shall we?
และนั่นก็เป็นทฤษฎีว่าด้วยเรื่องมิเลน่ากับเรนนี่นั้นเป็นคนคนเดียวกันคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันตามสะดวกจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ไม่ว่ากันไปกดไลค์ Facebook ผมด้วยก็จะดีเผื่อได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันและสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ไปเที่ยวสงกรานต์ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ